ไม่เป็นไรมึงโดนแขวนได้อีก
เอ้ยไปกูโชว์เองกูโชว์เองกูโชว์เอง
เย็ดเย็ด
โอเอง
<laughs> ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
เอาอยู่กูเอาอยู่
มึงวนจริงป่าวว่าแขนแมงมุมไม่กระดิกอ่ะ
เอาเหรอเออไม่ได้อยู่กับกู
ใช่เหรอวะฟุก
ใช่ไม่ได้อยู่กับกูแอคไปแบบนั้นเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกมเติมเงินเติมผ่านบัตรหรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มีแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับสะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปีสนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละไปเติมก่อน
สวัสดีครับสวัสดี พี่ฟุกด้วยนะครับ
เอ้ยไปพูดพ้องเลยอ่ะพี่เจเมื่อกี้
สวัสดีสวัสดีพี่ฟุก NAKLAS ด้วยนะครับวันนี้
เอาเมื่อกี้ยังด่าโคตรกูอยู่เลยอ่ะนี่ไงกูมาแล้วเพื่อนเป็นไง
ผมไม่ด่าใครทั้งนั้นแหละสวัสดีครับโอ้ยตึงครับพี่ฟุก
<laughs> พี่บอกแล้วว่าพี่ก็ไหวพี่ก็เอาพอตัวอยู่ปล่อยพี่1,400,000อ่ะน้องโอเคครับสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมากับจันเจแล้วกันเนาะก็ผ่านมาแล้วหลายสิบปี
อันนี้คือเจ๊กอันดับหนึ่งกับคอเด็ดอันดับหนึ่งเมื่อก่อนนะถึงได้ชุดนี้มานะเผื่อน้องๆไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อ ID มาหรือว่าปั๊มแรงอะไรมานะ
เผื่อน้องๆเด็กๆไม่ใช่ครับผมโอ้โหไอ้พวกนี้เยี่ยวไหลแล้วต้องเล่นกับแบบตัวตึงอย่างพวกเรา
ไม่ใช่นะครับอันนี้คือ โอ้โห killer เดี๋ยวมันกดออกมึงรอดูเลย
ไอ้กดไมค์ได้ป่ะกูจะบอก
ไอ้ขีดทางขวางอ่ะ
น้องเน้นหน่อยนะเว้ยเด็กๆเน้นหน่อยนะเว้ย
จริงน่าออกอีกแล้วกูเปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเป็นชุดอื่นละ
โอ้โห มันออกแล้วว่ะ เฮ้ยเลนเยเกอร์เอามาจากไหนอ่ะ
เอเลนเยเกอร์กูรีวาย
<laughs>
ไอ้พวกคือมันจะมีสองกรณีไหมถ้าเกิด killer มันเข้ามาแล้วเห็นชุดไฟอ่ะมันจะแบบเอ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งตัวแข่งตัวตึงเลย
เช็ด
หรือว่าไอ้เนี่ยแม่งเก่งจริงกับอีกกรณีหนึ่งก็คือไอ้เชี่ยแม่ง hack แม่งมันโปรอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ใช่เหรอ
มันไป hack ชุดมา นะพอเปลี่ยนชุดแล้วได้เล่น
โอ
อ่ะโอ้ชุดแม่งมีผลจริงว่ะฟุก
้ เอ้ยแล้วมันโอ้โหมันไม่ไหวมันไม่ไหวกับทองมันไม่ไหวกับชุดไฟจริงว่ะเด็กพวกนี้
โอ้โหด่านนี้มึงเคยเล่นไหมเนี่ยฟุกด่านน่ะ
กูไม่เคยเล่นแต่กูมองพับไม้มาหัวตึงพอ
โอ้โหวินวอล์กเจอไอ้เดเรดเอ้ยมึงจุ๊บเป็นอยู่นี่เดเรดอ่ะชิวๆ
เดเรดมันก็เด็กสมัยเก่าเด็กก็โดนกูดิ
คิว โอ้โหฆาตกรสมัยก่อนอ่อนเลยอันนี้อ่อนเลย
กูอยากได้ตัวที่มันแบบคือกูโดนแล้วกูพังงักอ่ะ
พังงะเลยเหรอ
เอออยากนวดเหมือนแป้งอ่ะอยากแบบโดนแบบโดนใส่น้ำอ่ะ
ใส่น้ำมันจะเละเอาเดี๋ยว
<laughs> มันกรอบเพื่อนใส่น้ำแล้วมันกรอบมันเหนียว
เฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ย กูปั่นครึ่งนึงแล้วเนี่ยมันเอามึงเหรอมันเอามึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนอยู่กู
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูเล่นให้ดมเดี๋ยวกูเล่นให้ดมอยู่กูมันมาตีกูฟรี
<laughs> ไม่ขอดมขอดูได้ปะ
เฮ้ย
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
เหมือนมันกลับไปว่ะมันกลับไปว่ะฟุกมันจะเอามึงว่ะ
มันเอากูมันก็เอาไม่ไหวเฮ้ยเพื่อนมึงหลบไปเลยเดี๋ยวกูโชว์เองไหนมันอยู่ไหนอะเพื่อนมันตามมึงไหมเนี่ย
มันทิ้งไปแล้ววะดิมันจะไปเอามึงอ่ะ
กูก็อยากกัน
ระวังนะระวังนะเฮ้ยมันตีกูทีเดียวมันไปเลยว่ะมันรู้ว่ากูของจริงว่ะถ้าเกิดไล่ต่อมี 4-5 เครื่องแน่นอนมันบอกไง
อยู่กับกู
โชว์ไปโชว์ไป
มันเอากูมันเอากูมันเอากู
โชว์ให้มันรู้ดิว่าเซอร์ 2016 มันตึงแค่ไหนอ่ะ
พับไปซ้ายขวากูจุกเลยกูจุกโชว์กูจุกโชว์ ติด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 มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูเฮ้ยทำไมมัน
เอาหน่อย โอเคโอเคโอเค
wind walk แล้วมันกระทืบได้อะเพื่อน
มึงกระทืบได้เฮียมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แล้วมัน wind walk มันกระทืบได้ไงอะ
มันกระทืบได้ไอ้ฟุกมึงอัพ patch หน่อย wind walk เดี๋ยวนี้มันกระทืบไวด้วยนะบอกก่อน
เฮ้ย อยู่กูอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่
เฮีย มึงวนจริงป่าวว่าแขนมึงมุงไม่กระดิกอ่ะ
เอาเหรอเออไม่ได้อยู่กู
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ไม่ได้อยู่กูแอคไปแบบนั้นอะ
มึงแอคด้วย ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่กับใครไม่รู้กูโชว์แอคอะ
มันทิ้งไปแล้วมันทิ้งไปแล้ว
มันทิ้งไปละมันเอากูไม่อยู่
มันทิ้งกูไปแล้วนะฟุกมันไม่ไหวกับกูจริงไอ้นี่วิ่งไปพร้อมน้ำตาเลย
มันเห็นกูอะดิเพราะว่าเมื่อกี้กูปั่นอยู่เครื่องล่างมึงอะชั้นหนึ่งอะ
ให้กูไปช่วยเพื่อนเองมึงปั่นไฟไปเลยหน้าที่มึงอะ Repair the Generator
รู้เรื่องเพื่อน เฮ้ยกูอยาก จู๊กมั่งว่ะ
No Score Gaming อะ
ก็บอกให้ว่าเมื่อก่อนอะเอาเป็นว่าฆาตกรนับคนได้ที่กินพวกพี่โล
จะคนทำไม
โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยนะทุกคนทั้งไม้โอ้โห
ไม่มีไม้ครับไม้ไม่ใช้ครับน้องใจเย็น
ไม่ใช้ไอ้เหี้ยอะไรกูเห็นต่อหน้าต่อตากูเลย ฟุกมันไม่ไล่กูมันไปหามึงมันไปหามึงเดี๋ยวกูไปปั่นให้กูไปซ้ำเครื่องให้ฟุกใจเย็น
เฮ้ยอยู่กู เปิดเลยป้า99ป้าหรือว่าเปิดเลย
เปิดเลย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 99ไร้สาระ
เฮ้ยทำไมมันไม่จัด killer ตึงๆมาให้เราวะ
น่าจะตามแรงมึงว่ะดูทรงวะ ออกเลยออกเลยออกเลยปล่อยคนจีนมันโชว์ไป
ออกเลยปะล่ะ ไปปล่อยมันโชว์ไปพวกเราเสียเวลาวะพวกเราทำรอบ
ทำรอบทำรอบทำรอบ 1-0 นะจดจดจดเลยน้องๆจดเลย 1-0ละชนะละ
จดเลยน้องๆจดเลยจดเลยครับจดเลย
ถามว่าใครเก่งสุดในตี้ในทีมนี้อ่ะดูที่แต้มนะอันนี้เป็นการคาดคะเนด้วยสายตาง่ายๆอ่ะ
ก็กูปั่นอย่างเดียวอ่ะเพื่อน
คือผม มึงไม่จูกเลยอ่ะดิ
ไม่จูกอะไรก็กูจูกไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โหด่านนี้มึงเล่นง่ายเลยเดี๋ยวฟุก
ไหนอะโอ้โห
ด่านเดิมเลยเมื่อก่อนเลยบ้านใหญ่อะ
ด่านนี้กูจูตั้งแต่สมัยกูอยู่อนุบาล
บอลมิโนรุกดโจมึงนี่คือแม่งร้องเลยนะมึงวิ่งเข้าบ้านใหญ่อะ
โอ้โห เฮียโทรมาขอโทษหลัง stream แค่นั้นเองอะ
ไอ้เหี้ยตัวหมาเป็นเรื่องละ
เฮ้ย นี่เลยอะไรวะอะไรวะ
มันเจอ นะจาน
อะไรอะอะไรอะอะไรอะมันเล่นสองตัวละครยังไงอะ
เป็นเรื่อง เป็น
มันได้กลิ่นจานอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันได้กลิ่นคนเจ้าชู้อะ
เอ้ยโอ้โหกูไปก่อนแล้วกัน
เนี่ยนักล่าโดนละ ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันเอาหมาเข้ามาแล้วหมามันเห่าแล้วก็มีป้าแก่ๆวิ่งตามมาแล้วกูก็จู๊ก 3-4เครื่องคนเดียวอะ
เออนั่นแหละตัวละครหลักมันไหนป้าแก่ๆนั่นตัวละครหลักมันเลย
อ๋อ
ไอหมามันเป็นตัวละครรอง
แล้วเพื่อนเราเขาไหวปะนะโทมัสอะ
ไหวแล้วไหวไหว
อ๋อไหวไม่ไหวบอกพี่ไม่ไหวเรียกพี่ดังๆนะน้อง
กูฝึกมากับมือเป็นตอนนี้ ตัวนี้เล่นเป็นตัวนี้เล่นเป็น
ต้องคานเข่า
โดนไหวเออ
เรียบร้อยครับผม
นี่ไงน้องฝืนไงทีหลังเรียกพี่ดีกว่าพี่ไหวอยู่ตัวเนี้ย
โอเคโอเค
ครับครับ โอ้ยเอา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ กูพับเลย
ไอ้เหี้ยจุกเอา หลุดละ
ผมจูให้ดมผมจูให้ดมผมจูให้ดม
ดูให้ดมดูให้ดม
มันกระทืบเครื่องนะเมื่อกี้ ไอ้ฟุก
เรื่องเพื่อนกูกำลังแตะ
เฮ้ยมานะฟุกระวัง มาตรงนี้
ไม่เลยแต่เมื่อกี้มึงเห็นกูไหมน่ะเมื่อกี้อะอุ้ยหมามันมาเห่าคือไอ้เหี้ยอะไรหมามาเห่าคืออะไร
เฮ้ยมันปล่อยหมาไปทางมึง มันหมาเห่ามันไม่กัดมึงเข้าใจปะเนี่ย
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
โอเคโอเค
เอ้ยมันรู้วะ
มันรู้
จานมองหลังเลยตอนหมาวิ่งมาจานมองหลังพอวิ่งมาจานก็โยกไปอีกฝั่งนึงมันจะสกัดไม่ได้
ถูก มึงโยกแบบโยกซ้ายโยกขวาฟุก
โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมแม่
ไปแล้วแผ่นหนึ่ง ตอนกระแทกเสียงนี่กูรู้เลย
ไม่ใช่ครับเพื่อน
พับแน่นอนนะ
ใจเย็น อุ้ยหมากัดแขนกู ช่วยด้วยโอ้หมากัดแขนแล้วมันหวดไอ้เหี้ยโกงไอ้สัตว์
วิ่งดิ มันหวด
วนร้องอะแมนเนี้ย
เย่ฉันบนร้อง เย่
จานเจเพเปร้องอ่ะไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมาจาน้ปุ๊บบอกวนร้องว่ะ
โอ กูข้ามมาแล้วอย่างแหลกเลยไอ้สัตว์
อ้วนร้องไอ้แหลก
เกมอย่างเลือน
แหลก ไปแหลกล่าสุดไปแหลกแล้ว
เป็นไงสองเครื่องก็ถือว่าได้อยู่นะ
อะไรเครื่องเดียวเครื่องเดียว
ธรรมดาอยู่นะ แม่เอ้ยไม่น่าห่วงไม้เลยว่ะนี่กูห่วงไม้นะเนี่ย
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วย
ใช่เหรอวะกูเห็นมึงล้มไป 2-3 แผ่น
โอ้โห มึงเล่น universe เดียวกูวะเนี่ย
หัว
เนี่ยเต็มไม้เนี่ยขวากูซ้ายกูมีหมดใครมาช่วยกูรอด
ยากละอันนี้
เฮ้ยมันไล่เพื่อนเราอยู่มันไล่เพื่อนเราอยู่เลข7เพื่อนฮิวเลยเมื่อก่อนพี่ก็ตึงแบบนี้แหละ
กูว่ายากละ นักแข่งเก่า
โนสกอร์
เมื่อก่อนทีมโซโฮนี่ไม่ไหวกับทีมผมนะบอกก่อน
โอ้โห
ได้เหรอ
อยากจะเจออยู่หรอกแต่ว่าไปตกรอบคัดรอบอะไรมันเอาเราไม่เจอไม่ถึงสักทีอะดิ
ไม่ถึงโซโฮตกรอบแรกเลย
ไอเจพอแล้วเพื่อนเราพูดนิดเดียวก็พอเพื่อน
พวกเรารอแข่งอยู่รอบออฟไลน์
เฮ้ยไม่ฆาตกรอยู่เลข4ลง1เว้ยนี่
ปั่น เลข 4ลง 1กูวิ่งไปดูเองดีกว่าวะ
เน้นพูดไม่เน้นความหมายวะเนี่ย
เฮ้ยฆาตกรมาระเบิดละ
กูวิ่งไปดู killer เองดีกว่าวะเรื่องบอกจุดกูยากเกินไอ้พวก
เอ้ยกูคอตรงเพื่อน นี่ถ้าว่ากูยังเล่นอยู่กูพัฒนาเป็นรหัสมอสไปแล้วนะเนี่ยคือแบบคนตามงงนะเนี่ย
เย็ดแค่ รหัสมอสไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหแล้วตรงนี้มึงล้มไม้หมดเลยเหรอเพื่อน
มึงก็ล้ำเกิน ไอ้สัตว์กูยังไม่ทันเล่นเลย
เฮ้ยกูไม่อยากไปเลยว่ะ
กูใช้ไปแผ่นเดียวเนี่ยตรงเนี้ยแผ่นเดียวเนี่ยตรงนี้แผ่นเดียวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวกูไปแม่งรูดหลังกูอีกขวานปั๊บมันปล่อยหมามาดมกลิ่นปุ๊บ
จานฟุกช่วยผมหน่อยจาน
ได้เลยครับแค่เรียกผมคำเดียวผมไปเลย
ได้ครับได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สบายเลยน้องเดี๋ยวสู่สุคติแน่นอนพี่มาละ
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าถ้าจุกไม่ไหวเรียกพี่ได้เสมอนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
วิ่งเลยน้องวิ่งเลย
วิ่งเลยนะ
เดี๋ยวพี่บอกให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ได้อยู่ได้จาน
นี่จันฟุกแม่งเก่งเกินว่ะ
อะไรช้อปปี้อะไรเนี่ย
เชี่ยคะแนนมันจะล้นเอาเดี๋ยวเจ๊มึงช่วยทำให้กู
ขอบคุณครับ
คะแนนมัน
ดูแย่หน่อย
ขอบคุณ 349 donate ครับ
จะล้น ใช่เหรอ
เออ
บ้านใหญ่ก็ไอ้บ้านใหญ่เยอะจานฟุก
ไอ้เหี้ย
รับทราบครับ
เนี่ยปั่นอยู่ตรงซ้ายบนขวากลางอ่ะ
โอเคโอเครู้เรื่องใกล้กูเรียกด้วยแล้วกัน
<laughs>
<laughs> กูรู้เรื่องไปก่อนกูรู้มั่วไปก่อน
จานฟุก จานฟุกซ้ายล่างจานฟุกซ้ายล่าง
เฮ้ยไม้หมดแล้ว
หมายหมดดิเจลงขนาดนั้น
โอ้โหเฮียกูยังไม่ทันโดนแขวนเลย killer ยังไม่ทันไล่กูเลย
ไม่โดนน้องใจเย็นเลยครับ
ลองไม้หมด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูปั่นพังอ่ะ
โอเคมันมาเอากูละ
ทิ้ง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 
เฮ้ยมันมาเอาผมมันมาเหยียบเครื่องนี้มันมาเหยียบเครื่องนี้
มันไม่ไหวเหรอมันไหวพี่เอกเหรอ
แล้วผมดึง
ไม่ไหวกับผมว่ะไอ้เหี้ยมันมี killer ตัวไหนไหวกับผมบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไม่มี
ซื้อของ2016 แสดงว่ายังมีน้ำยาอยู่เนี่ยฟุก
เจอผมแล้วพี่ อู
ก็กูปั่นไปสองช่วยไปหนึ่งอ่ะ
้
จุกอีกเท่าไหร่
เฮ้ยโทมัสขานั่นแล้วเฟสสองไม่ไหวไปเทรดหน่อยดิเพื่อน
กี่วิ มึงอะไปเทรดหน่อยกูปั่นไฟตึง ตัวละครกูปั่นไฟเร็ว
เดี๋ยววิ่งมาบ้านใหญ่กูบนลุกให้อยู่เดี๋ยวกูมาบล็อก
ใช่หรอ
ตัวละครกูปั่นไฟตึง
นอนให้วิ่งมา
ไม้มันหมดแล้วเดี๋ยวให้กูไปเทรดตอนนี้กูว่าปลิ้นนี่
มึงไม่อัพแพทนะเนี่ยตัวละครมันมี passive นะมึงรู้ป่ะน่ะ
ไม่รู้
กูบล็อกนอนให้วิ่งไป
กูปั่นไฟไว 3%
อ๋อ
ออกซ้ายนะออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
คุยแชทไวเหรอคุยแชทไวเหรอ
ถ้าเกิ
ออกซ้ายมีไหม
ดตูยังไม่เจ็บอ่ะกูจะปั่นไฟไวขึ้น 3%
อ๋อรู้เรื่องคุยแชทไว
โอ้ไอ้ฟุกไม่อัพแพทตัวมึงอ่ะฮิวเพื่อนไว 50%
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยเสร็จปะเพื่อนเสร็จทันปะ เจ๊เสร็จทันปะเพื่อน
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ทัน80 80เอาตัวบล็อกไว้ให้กู
ไม่โอเครู้เรื่อง เฮ้ยแล้วกูหลุดเลยเหี้ยอะไรเกมกาก
ออกได้มึงต้องออกนะตัวนี้ ไอ้ฟุกอย่าให้หมากัดอย่าให้หมากัดฟุกออก
กูค้าง กูมาแล้ว
กูไอ้ฟุกออกไปได้
ชัด
เฮ้ยออกได้ออกได้ออกได้
มันไม่ไหวว่ะ
มันไม่ไหวไม่ไหวรอด 3นะชนะนะ
ไม่แต่เมื่อกี้มึงเลือกได้นะถ้ามึงไปเทรดช่วยโทมัสเขาคงไม่แบบตายแบบนี้ว่ะ
ต้องฝึกเพิ่มอ่ะนี่โทมัสอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ถ้าน้องไม่ไหวน้องเรียนกับพี่ก็ได้ ขอเนิร์ดได้ปะมาละ
เรียบร้อยไอ้ฟุกแตกแล้วด่านนี้
เรียบร้อย
ด่านอะไรวะเนี่ยกูขอแบบอุ้ยกูเจอ
อันนี้ด่านปราสาทปะเออด่านปราสาทปะ
เพื่อน
จานฟุกไปจูไอ้จาน
นี่ไง โอ้ยเฮีย
เนิร์ดป่ะเนิร์ดป่ะ
9 วิ 9 วิ
เนื้อจริงเนื้อจริงได้ยินเสียงกรี๊ดปะล่ะ
9วิ 9วิ 9วิ
เนิร์ดมึงรู้ป่ะมันโดนตบนกหวีดติดคอมาหลายตัวแล้วเว้ย
เฮ้ยเอาดี
9 วิเหรออาจารย์มันวิ่งมาหาอาจารย์เลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้มันบิงมาที่ตัวผมเลย สวนแม่งเลยไงสวนกระแสทารากินปลากระป๋องเรียบร้อย
สวยมาเข่าสวนมาจานฟุก
เดี๋ยวลงไปปั่นตรงกลาง
มันต้องจ่ายไปเลยฟุกมันต้องจ่ายไปเลยฟุกมันต้องเข้าใจนิดนึงอ่านเกมอ่านเกม
เอี้ยแล้วกูจูไปหนึ่งช็อต
โอ้ยสวย
สอดกระปิด
พี่ช็อตเดียวมันเอาเลยว่ะ
เอาเลยเคมเลย
ช็อตเลย
ไม่มีทืบออร่า
ระวังกระทืบออร่าด้วยนะ
ไม่มี
เป็นไงเราก็แบบเทียร์ใกล้ๆกันเลยปะโทมัสตึงพอๆกันปะ
เทีย
นี่ไอ้เจขนาดมันมาลบมันมาวางยาลงกับดักไว้ตรงนี้กูยังเอาลงเฮ้ยเฮ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้ มา
ใจเย็นใจเย็นใจ
ขอโทษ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 
เมื่อกี้ยังโม้อยู่เลย
ส่วนกระแสทาราแมวกินปลาหมากัดกระบุ้งก้น
ไหน
เป็นไง
มากัดกระพุ่งโคตร
แล้วกูฉีก กูทำระยะ
มึงโชว์หน่อยดิ
กูทำระยะ
2016ก็จุกเป็นเนิร์ดอ่ะ
หลงสวยจัด
แล้วกูทำระยะช็อตสอง
เฮ้ย
ตายยากแม่งใช้
จานนะผมอยู่
เฮ้ยนานนานนาน
ยากว่ะ ทำไมมันกด E ไม่ติดวะเพื่อน
นานละนานละฟุกนานละ
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
มึงต้องโดนแขวนก่อนถึงจะใช้ได้ตายยากอ่ะ
<laughs> ไม่ตายยากอ่ะ
เออมึงต้องกดโดนแขวนก่อนทีนึง
เอ้าแล้วโอ้โหเฮียเกมแม่ง nerf ตายยากไปละ
มัน meta ไหนแล้วฟุก
เสาขาวทวิตเสาขาวทวิตเสาขาวทวิต
เชียแล้วกูไม่รู้เมื่อกี้กูสวนกระแสเอาหน้ารับเลยกูกากกดตายยากสวนเลยอะ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
มันเปลี่ยนตั้งนานแล้ว
เอ้าก็กูไม่ได้เล่นหลาเหลวอะมึงก็ควรจะบอกปะ
จานฟุกวันนี้จานฟุกวันนี้จานฟุกวันนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มันต้องโดนแขวนก่อนเนี่ยตอนนี้มึงใช้ได้แล้วตายยากอ่ะ
เชียก็คือผมรู้เลยว่า step พี่เอกนี่ก็คือแกเล่นใกล้โทเทมมันนี้ตลอดก่อนเลยว่ะช่วง phase แรกอะ
อืม เย็นแค่
เชี่ยผมอ่านออกเลยว่ะ เฮียแล้วใครเอาโทเทมวันนี้มาพี่เอามาหรอพี่
ใช่ใช่จานฟุกเพื่อน
โทเทมบูนไงเอาไปเลี้ยงเด็กโทเทมน่ะ
ตรงนั้นลากไปตรงนั้นลากไป จานฟุกวันนี้
มาครับ
จานฟุกอยู่นี้กด spacebar เข้าไปกด spacebar เข้าไป
ไปไหนอะ ผมมาแล้วอะ
ลงไปปั่นข้างล่างอะลงไปแล้วมันมีเครื่องข้างล่างอยู่เครื่องหนึ่ง
เชี่ยมันดูน่ากลัวยังอะพี่
ปั่นเลย
มันก็มิติพิศวงอะเดี๋ยวฟุก
<laughs> แล้วไหนเครื่องอยู่ไหนล่ะ
จานไม่เสร็จนะแขวนนะจาน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
แขวนจานทวิตนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วเฮ้ยมันไม่ระเบิดอะเด็กเครื่องน่ะไอ้เหี้ยฟูข้างล่างมีทั้ง3เครื่อง
ใช่เหรอสามเลยเหรอ
โอ้โหเสือก
นี่ไงเจอพระเอก
แตกเลย เฮ้ยโอ้โหวิ่งติด
เอ้ยเดี๋ยวปั่น
สวยเลยกู
บ้านฟ้าให้ บ้านเล็ก
เครื่องไหนพี่มันมี3เครื่อง
ข้างล่างเลยออกจากห้องวับมาแล้วเดี๋ยว
เอ้ยตาม
พี่แล้วผมจะขึ้นยังไงอะพี่
ผมมาตรงบ้านใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนนะ
ผมขึ้นมาข้างบนละ
มันห่วงเครื่องบ้านเล็กตอนนี้มันห่วงเครื่องบ้านเล็กอยู่นะ มันลื้อหาว่ะบ้านเล็กอะมันลื้อหามันออกมาละ
เฮ้ยมันเป็นคนจีนเหรอ
อัวชอบลื้อ การ์ดจอซีรีส์5 มานี่มึงจัดป่ะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิถ้าเราเสร็จเครื่องนี้เราต้องไปปั่นข้างล่างอย่างเดียวเปล่าโทมัส
ไม่ข้างล่างเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง
มีครับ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 
ข้างล่าง
ข้างล่างเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง
เสร็จแล้วเครื่องนึงแสดงว่าไม่โซนละ
โอเคเฮ้ยกูเป็นคนปั่นเองมึงอย่าแจ้งข้อมูลซ้ำซ้อนได้ปะ
แย่เลย
เครื่องข้างล่างอะ
เดี๋ยวจุกให้ดม เดี๋ยวพี่จุกให้ดมฟุก
เฮ้ยมึงลงไปข้างล่างแล้วอะกูเห็นนะ
กูโทษเทกกันเดี๋ย
แล้วอยู่กับกูอะเด แล้วพยายามวนไม้ซ้ายขวาใช้ Whisper ป่ะวะเนี่ย
เฮียเขาไม่ใช่กันแล้วพิษ
<laughs> เฮ้ยมันอยู่กับกูอ่ะเฮ้ยแล้วมันพยายามหากูวะเฮ้ยมันเปิด
มึงเบต้าไหนเนี่ย ข้างบน
ผมอยู่ตรงโบนอ่ะผมอยู่ตรงโบนจาน
มันอยู่เครื่องหน้าเข้า warp ลงล่างอ่ะมันเปิดกล่องมันเปิดกล่องปองเกิดปองเกิดเปิดกล่องปองเกิด
ไม่ผมอยู่ จานผมอยู่จาน
มันเปิดกล่องเลยด้วยเหรอ
เออมันไปละมันไปละมันเอาไม่ลงมันวนกลับมันวนกลับทำไมมันอยากจะได้กูมากๆวะยังอยู่เครื่องที่เสร็จล่าสุดกูจุกลมกูจุกลมกูจุกลม
โอเค มันอยากซัดคนใส่ชุดไฟเปล่า
ไม่พูดกับจานเจ
อ๋อไอเจไปแอบดิเพื่อนเดี๋ยวพวกกูจัดการเอง
กูจะแอบทำไมกูตัวจุก
<laughs>
เฮ้ยมานั่นน่ะ
ไม่ได้แล้ววัยรุ่น
กูว่า
ปั่นข้างล่างอยู่
ผมว่ามันจะเอาจานนะแต่ฟุกระวังนะ
ก็น่าจะโดนกูนวดอีกนานอะ
เออพี่เอกปั่นเยอะเหมือนกัน
อ้า ว โอ้ยเหี้ยตายห่าตายยากอะไรมันใจไม่ได้วะบักวะเนี่ย
มึงกดไม่ติดหรือเปล่าฟุก
ไม่คือเราต้องชิปไหมตายยากอะ
ต้องชิปต้องชิป
ชิปดิ
เออกูก็วิ่งอยู่เนี่ยกูวิ่งติดกำแพงเนี่ย
ไอ้โทมัสไอ้โทมัสมึ ง
แม่งกูว่า perk แม่งมีปัญหาไม่น่าเอามาเลยวะ
วางแขวนอ่ะ
มึงมีปัญหาเลยเหรอ
เออ
ฟุกกูไปช่วยให้
กูกะโชว์องนารายตายยากเลยเมื่อกี้
โชว์องค์นารายณ์
เฮ้ยมันไปทางคนปั่นเสร็จไปทางคนปั่นเสร็จ
แป๊บนึงฟุบแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้มันลงมาให้มันลงมา
เฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมล่างประตูล่างประตู
เดี๋ยวกูไปช่วย
เอาเราไม่ต้องกด
ล่าง
ไอ้ฟุกเดี๋ยวกูไป trade phase
spacebar แล้วเหรอ
กดดิ
กด
มันต้องกดเป็นจังหวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันไม่ต้องรัวแล้วใช่ไหม
ถ้ารัวเดี๋ยวเราตายไว
ไอ้ฟุกกูมา trade phase กูมา trade phase ให้
โอเคโอเคครับ
เย็ด
เร็วเพื่อนเร็วเร็ว โคตรสวย เจ๊เอาดีๆ
อะไร
ให้กูไปโชว์ปะ
มึงไม่เป็นไรมึงโดนแขวนได้อีก
เฮ้ยไปกูโชว์เองกูโชว์เองกูโชว์เอง
เย็ดเย็ด ตายยาก
โอเอง
<laughs> ช่วยด้วย
ใจเย็น ตายยากตายยากตายยาก
เฮ้ยเดี๋ยวกูไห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 วชิวกูไหวชิว
เดี๋ยวผมเปิดฝั่
คมไป
อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเปิดเลยเปิดรอเลย
งอันนี้นะ
แล้วกูเข้าตู้ไง เอ้าแล้วมันดึงได้ไงอ่ะมันหืดอยู่อ่ะมันหืดอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูเปิดประตูไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่คือมันหืดแบบเนี้ยมันก้มหน้าอยู่แล้วกูอยู่ในตู้มันดึงกูได้ไงก่อน
ตรงนั้นรอช่วย
มันยังไม่แห้งครับจานเมื่อกี้
ตรงนั้นต้องไปเปิดตู
โอ้โหไอ้เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะเกมแม่งเปลี่ยนไปเยอะ
ตรงนั้นฟุกตรงนั้นอย่าเพิ่งช่วยนะเปิดตูก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนไล่ผมไล่ผมยาวไล่ผมยาวผมเอาให้ตัวเนี้ย
เกินว่ะ เอ้ยไม่ได้ไล่กูผมสั้นมาช่วยกูก่อน
กดแม่นกดแม่นกดคมคม
แมนโคตรโคตรแมนโคตรโคตรแมนโคตรโคตรตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว
เปลี่ยนลงไปว่ะ
เอ้ยสักคนสักคนสักคน
ถ้าเอาผมขึ้น
ที่เกิดมาเพื่อแบ่ง่ปัน
พี ไปเลยพี่ไปเลย
จานนอนไม้เหมือนเดิมได้จานนอนไม้เหมือนเดิมได้
สักคนที่เกิดมาคู่กับฉัน
ได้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 นอนไม้นะนอนไม้
สวยโคตร
เชี่ยตัว ไม่เอาตัวบล็อกเอาตัวบล็อกเอาตัวบล็อก
นี่จานมานี่จานมานี่
บูนนะในบูนนะในบูนนะ
ถึงแล้วถึงไม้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 
กลับไปกลับไปกลับไป
เฮ้ยมันมาประตูมันมาประตู
ขวาบนเสร็จจาน
กลับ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 ตรงนั้นกลับกลับ
มันกลับไปมันไปกลับไปคนช่วย
แล้วกูวิ่งยาวเลยตาย
ไม่เจ็บไม่เจ็บรอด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 
สวยสวยชิวชิวชิวออกเลยฟุกชิวชิว
ชิวชิวครับชิวครับชิว โอ้โห เฮ้ยกูขอใช้ตายยากสักทีได้ปะ
ฟุกฟุกดูตัวกู อ้าวแก เฮ้ยมึงไปใช้ไกลเกินฟุกมึงไปใช้ไกลเกิน
เฮ้ยแต่กูจะ <laughs> ใช่เหรอ เฮ้ยมันไม่เอากูเลยว่ะมันไม่ไหวอะต้านว่ะ
นี่ไงตายยาก มันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
แล้วกูไม่อยากไปจู๊กกับเด็กคะแนนจู๊กูมันเต็มไปแล้วอะกูจู๊กตอนต้นเกมไปเยอะจี่แล้วอะ
ใช่เหรอวะ
เออ
มึงรู้ไหมวิกที่ผ่านมากูอันดับหนึ่งอะนะ คนดูดี100 คนที่โหวตให้อะ
เฮ้ยเอาดีๆมึงไปออกรายการนั้นเหรอ
ผู้เล่นเดดบายที่แข็งแกร่งที่สุด
เฮีย
โซโฮที่2นะมึงรู้ป่ะน่ะ
ไม่ใช่แล้วกูว่า แปลกๆแล้ว
เอ้า